ค่ำคืนส่งท้ายปีเก่านี้ช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งจะมาฉลอง 8 ล้าน sub ด้วยการจุดพลุปีใหม่สุดอลังการด้วยงบ 300,000 บาท โอ้โห ขนาดซื้อประทัดร้านป้าข้างบ้าน 20 บาทมาเล่นก็ว่าอลังการแล้ว บอกเลยว่าวันนี้เรามีพลุเล็กๆ อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ไปจนถึงพลุขนาดยักษ์ที่แหงนมองฟ้าก็ดูได้ทั้งอบต.ไปดูกันเลยดีกว่าว่าค่ำคืนนี้จะสุดอลังการงานสร้างแค่ไหน เมื่อ SPD ทุ่มงบสุดตัวทำเพื่อผู้ชมทางบ้านที่อาจจะไม่ได้ไปฉลองวันปีใหม่ก็มาดูพลุกับ SPD ได้ผ่านคลิปนี้ไปจุดพลุกันเลยวู้ตุ้ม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 สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งนะครับผม วันนี้เป็นความฝันในวัยเด็กของ SPD นะครับ เป็นวันช่วงปีใหม่และพี่อยากจะฉลอง 8 ล้าน sub ด้วย พี่ก็เลยซื้อพลุหมดตังค์ไปทั้งหมด 300,000 นะครับพลุตรงนี้ บอกเลยว่าประทัดที่เราเลือกมาทั้งหมดนะ มีทุกรูปแบบเลยตามที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆ แต่ว่าวันนี้ผมเพิ่มความพิเศษไปก็คือผมสั่งมาอย่างละ 1,000 อันนะผม แล้วก็มีพลุยักษ์ด้วย บอกเลยว่าเราเตรียมทีมจุดพลุอย่างดี บอกเลยว่าพื้นที่นี้เราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนี่นะครับใบขออนุญาตในการจุดพลุนะน้องๆนี่
มีชาวบ้านมาร่วมชมด้วย
ก่อนที่เราจะเริ่มฉลอง 8 ล้าน sub ครับผมจะจุดพลุสีก่อนเขาเรียกว่าพลุควันนะผมขอรีโมทหน่อยได้ไหม
เฮ้ยรีโมทอย่างเท่
นี่
ไปอย่ากดผิดนะ
เฮ้ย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 โอ้โหไหวตกใจ
โอเคป่ะวันนี้เราจะมาจุดพลุมันข้ามปีครับเหมือน Free Fire ที่เขา Free Fire มันข้ามปีนะ
บอกเลยว่าของ
มาพร้อมนะเดี๋ยวมึงกด 1 2กูกด 3 4
พร้อมนะพร้อมยัง
พร้อมเสียวแล้วเว้ย
3
2 1กด
3
2 1กด
ไปเตรียม
อันนี้ครับเป็นแค่น้ำจิ้มของเรานะก็ไม่มีอะไรมากนะน้องคือแบบเขาเรียกว่าพลุเด็กๆเรามีพลุยักษ์อยู่นี่ดูนี่แล้วก่อน
โอ้นี่กล่องใหญ่มากอันนี้คือกล่องมันนะเนี่ย
ไอ้พลุเนี้ยคือจัดในงานใหญ่แล้วก็เรามีใหญ่กว่านี้อีกเนี่ยเห็นไหมวิดบึ้มพันกันนะ
นี่คือคนไฟบินเดี๋ยวเราจะติดตัวไปแล้วดูกันว่ากี่อันเราถึงจะลอยได้
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
ไอรอนแอน
โอเคเดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ตกแล้วเรามาจุดใหม่กันเลยดีกว่าไป
ครับผม
โอเคครับในนี้นะเขาเรียกว่ามีพลุสมัยเด็กนะครับผมซึ่งผมซื้อมาเพื่อย้อนเรื่องราวที่เราแบบว่าเคยเล่นพลุตอนเด็กอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราจะไม่เล่นแบบธรรมดาครับเราจะเล่นแบบ 1,000 อัน ของทุกอันเลยมาเดี๋ยวเราจะให้เต้เลือกก่อนว่าเต้อยากเล่นอะไรสมัยเด็กครับ
คือตะกี้ที่ซื้อมาใช่ไหมของผมอะผมอยากเล่นกระเทียมตอนเด็กๆอะคือมีตังค์ซื้อแค่เนี้ยไอ้
ถุง
10 บาท
5 บาท 10 บาท
มันน้อยไงนี่วันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้กระต่ายล่าเริงเนี่ยอันนี้เลยกระเทียม
ทำไมมันชื่อกระต่ายล่าเริงวะ
มันเป็นชื่อแต่ข้างในเป็นกระเทียม
ใช่
เดี๋ยวเราจะแกะรวมกัน
แล้วโยนพร้อมกัน
แล้วโยนพร้อมกัน
แล้วโยนอย่างนี้ได้ไหมวะ
เฮ้ย
ทำไมฟอสเป็นคนอย่างนี้
โอ้ย
อุ้ยอย่าปาใส่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ปล่อยโดนตาเลย
อุ้ย
อุ้ย acting อีก
ห้ามทำตามนะครับน้องๆแบบนี้ไม่ดีนะ
สองคนนี้เขาทะเลาะกันตลอดนะ
มันเป็นสัญชาตญาณ
ดีนะเป็นกระเทียมไม่เป็นกุญแจมือนะครับ
โอเคครับผมนี่เราก็แกะมันที่ละร้อยนี่มันจะเป็นอย่างงี้
เขาดีกันอย่างนี้เขาจะแบบเฮ้ยเฮ้ยตื่นยัง
โอ้ยโอ้ย
ดับเลยเจ็บด้วยทำไมมันเจ็บจังเลยวะ
นี่นะเขาเรียกว่ากระเทียม10,000 นัดนะในนี้
เกินแน่นอน
โอ้โห
มาประวัติศาสตร์ไทยครั้งแรกกับกระเทียม10,000 ลูกครับ
มา
พร้อม
พร้อมพร้อม
SPD X Free Fire มันข้ามปี
โบยา
2 1โยน
โบยาโบยา
มันไม่หมดนะมันเหลือเยอะเลยโยนลงมาหมดเมื่อกี้คือแตกมาแค่ 10% ดูดิเหลือตั้งเยอะ
โอ้ยไป เด็กๆอย่าทำตามนะฮะเนี่ยแหละซามของจริง ซามของจริง
ต่อนะต่อนะ3 2 1โยน โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับกระเทียมหมื่นนะฮะมันก็แตกไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะเกินเดี๋ยวเราไปเลือกอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยโอเคครับเพื่อความปลอดภัยกับกองระเบิดของพี่ประมาณ 300,000 พี่ไม่ยอมให้สะเก็ดไฟบินเข้ามานะไม่งั้นก็จบกันคลิปเราก็จะจบไวนะเราก็เลยมีเขาเรียกว่า ice wall นะไอ้คิก ice wall ได้หรอ โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกคู่อันต่อไปหน่อยคุณแบงค์อยากเล่นอะไรครับ
คือเด็กๆผมชอบอะไรควันควันแต่โตมาแล้วอยากจะได้ทั้งควันทั้งแสงผมขอสองอย่าง
อะไร
ผมขอไฟเย็นกับระเบิดควัน
ไฟเย็นกับระเบิดควันนะเรามีไฟเย็นนะเป็นพันแท่งนะกับระเบิดควันเป็น10 กล่องเลยแล้วเรามาจะรวมกันดูว่าเป็นไงไปพร้อม ครับผมนะเรามีไฟเย็นนะนี่ครับ 1,200 อันเราก็จะเอาระเบิดควันพันอันล้อมเลย
โอ้เยอะมาก
แล้วเราก็จะมีไข่มังกรอีก 1,000 ลูกนะเดี๋ยวเราจะล้อมไปอีกเป็น3ชั้นแล้วช่วยกันล้อมหน่อย
โอ้อย่างเยอะ
ตอนนี้นะเซ็ตประทัดไฟของเราประมาณ 5,000 บาทนะครับพร้อมยังครับคุณเริ่มจากไฟเย็นไง
ไป
ไปแล้วกูไปก่อนแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
ยังได้อยู่
ไปเลย
ได้อยู่
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไป
ผมแยกไม่ออกเลยอันไหนควันไหนไฟเย็นไหนไข่มังกรแล้วรวมไปหมดเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยเนี่ยควันไข่มังกรออกมาแล้วไป
ที่ออกมานี่คือควันสีกำลังออกมา ดูดิทุกอย่างแบบไหม้เป็นจุนหมดเลยไปครับ SPDX Free Fire มันข้ามปีครับเดี๋ยวเราไปเลือกพลุมาจุดกันต่อ ต่อไปนะเขาเรียกว่าเซตขวัญใจวัยเด็กมีทั้งนี่ครับรถถังนี่รถถังไม่ใช่เงินจากภาษีประชาชนเงินจากช่อง SPD
ปากแซบซะด้วย
ไม่อันนี้รถถังไอ้ซื้อเอง ขึ้นโอ้โหมึงจะจุดแรงมาไหนน่ะมาฮะเรามีให้เลือกแล้วผมอยู่อินสีเขียว
ไป
กูรู้
นั่นกูเป็นไรวะ
ไม่คิ้วมึงเลิก
เครียดเหรอไว้มีอะไรบอกพวกกูได้
กูอยู่เอ็นเว้ย
รออะไรวะ
เอ้ยรถถังใครจะรอด3 2 1
ไอ้เหี้ยแล้วแก๊สกูมา
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดับ แก๊สมันดับ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ รถถังสู้กันมันมากตอนนี้นะศึกร่วมสถาบันได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสีเขียวเสียชีวิตไป2นายนะนี่มันชนนะมันโดนยิงล่วงมาตกออกมาข้างนอกฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปนะผู้ย้อนวัยเด็กของเราก็คือน้องผึ้งนี่ผึ้ง 1,000 ตัวไปช่วยกัน
โอ้โหก็แรงเลย
แต่อยากให้ทุกคนเห็นก่อนว่ามันบินยังไง
นี่ฮะวิธีการบินฮะบินไม่ยากฮะ
นี่ตัวเดียว
นี่แล้วเราก็จับแป๊บนึงแล้วเหวี่ยงขึ้นไป
เฮ้ย
โอ้
ประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้เราเสร็จไปแล้วครับผึ้งทั้งหมด 1,000 ตัวแล้วก็มีผีเสื้ออีกผีเสื้อน้อยแต่ไม่รู้ว่ามันจะบินหรือเปล่าแต่ต้องมาช่วยกันจุดเพราะเราต่อชนวนไว้เรียบร้อยแล้วพร้อม
รอก่อนใจเย็น
พร้อม
เอานะ
3 2 1เฮีย วันโอ้ โอ้ โอ้ยบินมั่วเลยวะ
เฮ้ยมึงแตกลัง
ดิจิตอลไฮเทค
เฮ้ยโดดข้ามมาใครกล้าโดดข้าม
แบงค์ไปแบงค์
Surprise, motherfucker.
ไปเลยไปเลยโดดเลย
โอ้ยตอนนี้เหรอ
โดดเลย
เยี่ยงเลยว่ะ
เฮ้ย
ปล่อยพึ่งกับรัง
ปล่อยพึ่งกับรังมาแล้ว1,000 ตัวนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปเลือกอุปกรณ์กันต่อฮะ ต่อไปนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณแบงค์
โอ่งครับโอ่ง
โอ่งเหรอถ้าอ่างเป็นไง
เดินอย่างนี้
เพียงเวงกรรมมีลิง
อันนี้คือพลุตอนที่ผมเล่นนะเขาเรียกโอ่งแต่ว่าอันนี้เราจะลองอันเดียวแต่จริงผมมี100 อันนะผม ลองอันเดียวก่อนให้
ว่ามันจะฟู
มาโชว์หน่อยว่าหนึ่งอันเป็นไง
คุณเต้จุด
จุดหวยใช่ปะ ใต้โอ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาแล้ว
โอ้
มีลาวาออกมาด้วยเพื่อน
นะเป็นน้ำแบบเหลวๆเหมือนลาวานี่นะแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะมาจุด100 อันให้ดู มาต่อไปเขาเรียกว่าโอ่ง100 อัน
โอ่ง
แต่ผมจะให้เกียรติคุณครีเอทีฟโนหนึ่งคนนะคุณฟอสของเรานะ
กดเลย
รู้สึกว่ายูจะไม่ได้ดูอะไรเลยช่วยถ่าย แต่ว่าเดี๋ยวยูไปดูฟุตอ่ะคุณมีอะไรจะพูดก่อนกดไหมขอแบบครีเอทีฟ
สั่งเสีย
โชว์ความเป็นครีเอทีฟเลย
อันนี้ก็คือไฟโอ่งธรรมดานะครับ
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟความแรงของช่องเรา
ว้าว
เอาความแรงของไฟช่องเราไงความแรงของไฟช่องเราไง
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ผมจะให้เกียรติโดยการใช้นิ้ว
เฮ้ยนิ้วนาง
นิ้วนาง
กดเลย
ไป3 2 1กด
มาแล้ว
โอ้โห
โอ้
ย
ไป
โอ้ พระเจ้าโอ้โหโคตรแรง โอ้โห
มันแรงไปเปล่า
พี่เอาเนี้ยพี่
อย่า
ไม่พี่ โคตรโหด
โคตรโหด
มันคือความแรงของช่องเรา
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับไปต่อไปละเราจะมาจุดพลุแฮร์รี่พอตเตอร์ 1,000 อันนะอันนี้
เดี๋ยวโชว์หนึ่งอันก่อน
แต่อันนี้คือฝั่งละ500นะนี่500
โอ้
แล้วก็ฝั่งนี้500นะเรามัดกันเขาเรียกว่ามัดรวมนะให้ฟอสจุดก่อนอันเดียว
เชิญ
โอ้ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าพลุเด็กๆที่เอาไว้ถือเล่นแต่เราไม่รู้ว่าพันอันมันจะแรงแค่ไหน
โอ้
ยฟอส
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
โอเคฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับผม
ครับ
มาเรามาดู 1,000 อันดีกว่ามาพร้อมใส่แว่นกันไม่รู้ว่ามันจะอลังการแค่ไหนวะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกนะที่จุด1,000
แป๊บหนึ่งไปแป๊บ
อันพร้อมกันเรามัดรวมไปแล้ว
ใช่ว้าว
เขียวนะเพื่อน
1 2 3วิ่ง
เฮ้ย
ไปทางนู้น
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
เฮ้ย
ทางไหน
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> โอ้ยเป็นไงวะ โอ้ยมาแล้วว้าวโอ้ยมาแล้วว้าว ว้าวว้าวว้าว
เวอร์มาก อลังมาก
อันเดียวก็ดูธรรมดาพอรวมกัน
โอ้โหรวมแม่งรวมกันเป็นสุดยอดอะ
สุดยอดอ่ะอันเนี้ย
เขาเรียกว่า Gatling
เพื่อนๆยิ่งกว่าแกตลิงอีกสุดจัดอะ
สุดยอดมากครับบอกเลยว่าไม่ใช่ SPD นี่ไม่ลงทุนซื้อพลุ
ทำไม่ได้
300,000 ให้น้องๆดูนะเนี่ยถ้าอยากไปดูต้องไปดูที่งานแต่ว่านี่พี่แบบจัดเต็มไปเลยวันเนี้ย
ใช่ สุดยอด
เดี๋ยวเราไปสุดยอดกันต่อไป
ไปต่อ
อันนี้นะเรามีวิดบึ้มทั้งหมด 1,000 อันนะเราจะให้คุณครีเอทีฟตั้งชื่อนะขอชื่อหน่อยขอแบบครีเอทีฟ
ครับ
วิทพันวันพีชครับ
เจโรคือเจโร อาราติเดโร วิ่งเป็นนารูโตะเลยวิ่งเป็นนารูโตะเลย
<laughs>
อาดิโรดิดันเซโร
มาพร้อมเราจะจุดวิทพันวันพีชเพราะมันมีพันอัน
ใช่
อันนี้จะค่อนข้างอันตรายนะต้องหนีนะมันอาจจะไม่มีทิศทาง
ห้ามลอกเลียนแบบ
ซ้อมรอ
3
ซ้อมวิ่งรอ
2 มาแบ็คไปแล้ว
เอามาเกอร์ไป เฮ้ย
ยัง มี
ไอ้เหี้ยมันว่ะสัส
ยอด
อุ้ย
วิพันวันพีช โอเค
โอเคครับผม
ก่อนเราจะไปพูสี่ฤดูผมขอก่อนอันนี้ผมชอบเล่นมากตอนเด็ก
มันคืออะไรไม่ขีด
มันคืออะไร
มันคือใจแอนเดี๋ยวผมโชว์แบบอันเดียว
ไหนโชว์หน่อย อันเดียว
เว้ย
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
นี่แค่นี้ฟัง
ดังวะเนี่ย
มึงไม่ห่วงหน้าเต้เลย
อุ้ย
นี่แค่นี้ก็วิ่งแล้วแต่อยู่นู่นนะ10,000 อัน
โอ้โหนี่นะครับ10,000 อันนะตรงนี้มาพร้อม
ว้าว ซูเนีโอจะเข้าไปแล้วนะ
อุ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮีย
ว้าว
แบบบุ้มแล้วก็ชุม
โคตรเวอร์วัง
โอเคฮะไปกันต่อ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เซตต่อไปนะเขาเรียกว่าพูเซตใหญ่ดีกว่าเป็นการรวมพลุเซตใหญ่ที่อยู่ในร้านนะ
SPD
อันนี้
นี่แค่บ้องเดียว200นะแต่ว่าวันนี้เรามากับพันบ้อง
ว้าว
มาพร้อม
รู้300,000อะดูทรง
อันนี้คือต้องช่วยกันจุดแล้วก็ต้องวิ่งให้ไวที่สุด
ให้สัญญาณให้สัญญาณ
โอเค
พร้อมนะ3 2 1จุด ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ว้าว
โคตรแรงอ่ะ โอ้นี่มันดังมากเลย โอ้ สวยมาก
ว้าว
โอ้นี่ดังจริง ต่อไปอันนี้เป็นก่อนที่เราจะปิดฉากกัน
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าประทัด love love กล่องนี้แพงมากนะครับผมมันมีทั้งหมดนี่286นัดดูตรงนี้
นี่
286ช็อต
โอ้ นี่นะ
โอ้
love love 200กันนัด
มันคืออะไรกระบอกไม้ไผ่ปะ
ไม่ใช่คือปูยักษ์พร้อมเรามีที่นั่งชม
วิ่งทางนู้นนะ
ทางนู้นเหรอ
ทางนู้น
พอจุดปุ๊บ
ไม่ชนปุ๊บกูหงายนี่จบเลยนะเจ๊งเลยนะ3 2 1
โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 หมดยัง
ยังโอ้ย โอ้เป็นหัวใจเลย
มากแรงมาก
โอ้สวยมาก
สุดยอดนะ
ว้าว
สุดจัด
โอเคฮะหมดละเดี๋ยวเรามาจุดอันยักษ์ที่สุดกัน
เซ็ตใหญ่
มาเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันก่อนเราจะไปจัดชุดที่ใหญ่ที่สุดเขาเรียกว่าเป็นโน3
โน3โน2โน1
ขอพักไปกินโซนปาร์ตี้ก่อน
ปาร์ตี้
ตามมา
เฮ้ยเฮ้ย
ผมรู้
อะไรวะ
เมื่อกี้อยู่เอามือมาโดนตรงนี้
ทำไมวะ
มึงต้องโดนแครอทแน่เลย
บอกแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โดนสลัดผัก
สลัดผักสลัดมุกอนุบาลอย่างน้อย
เฮ้ย
เพื่อนโดนช้อนเพื่อนโดนช้อน
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนช้อนโดนช้อน
โดนช้อน
ดี
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โดนซ้อมโดนซ้อม
เฮ้ยได้ว่ะคนนี้ได้ชอบอันนี้ผมซื้อ
เต้ทำอะไรวะ
เผาปลา
พอเหอะแดกจริง แต่ก่อนอื่นวันนี้ปาร์ตี้อย่างนี้เราไปดูนู่นดีกว่า
นั่นคืออะไร
นี่นะฮะไม่ใช่ต้นคริสต์มาสธรรมดาฮะ
เป็นต้นอะไร
ต้นคริสต์มาสอะไรรู้ป่ะ
ต้นอะไร
คริสต์มาสของ Free Fire ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Free Fire เขามีกิจกรรมมันข้ามปีบอกเลยว่าเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้น
มีปีใหม่ item รับและของรางวัลอีกเพียบบอกเลยแจกเยอะมาก
และที่สำคัญมีแจกเทศกาลคริสต์มาสด้วยโอ้โหบอกปืนนี่บอกเลยโคตรแรงฮะรีบ
Booyah
เต็ม Booyah บอกเลย
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราพักกินข้าวเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับพลุ3อันดับสุดท้ายที่สุดสวยเราไปดูกันไป ต่อไปนะครับเขาเรียกว่าเป็นพลุโน3ของเราอันนี้โน1อันนี้โน3เดี๋ยวต่อยแม่งเลยโน3
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอินกับหนังเกิน
มองเธอ เมื่อยามหลับไหล
จะหมัดจะมวยจะไรก็มา
พลุนี้ชื่อว่าอะไรครับ
พลุสวยงามครับผม
ราคาเท่าไหร่ดอกนี้
30,000 บาทครับ
30,000 บาทนะครับกี่วิ
30 วิครับผม
30 วิละพันวิละพันนะสิ่งที่ทุกคนดูอยู่คือ1วิ1,000
พัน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 
แต่ว่าเราพร้อมที่จะทำให้นอนๆดู
ใช่
มาพร้อม
โอ้ยนี่มัน
โอ้
นี่คือที่กดพลุของเรานะมาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฝากให้คุณยูถ่ายให้หน่อยฮะ
ไปผมจะไปบินโดรนแล้วยู
อันนี้กด
ฝากด้วยครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
กดเลยกดเลย
มาพลุโน3 SPDX Free Fire มันข้ามปี กดไปโอ้ กดไปโอ้ โอ้
เวอร์มาก โอ้ โต
สวยมาก โอ้ โอ้ โอ้โหอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้
ของจริง 30,000
ว้าว
ทำเพื่อคนดูนะ30,000โอ้ โอ้
อะไรโอ้โห
โอ้
โอ้
อลังการงานสร้าง
โจ โจ โอ้สวย
สวยมากนะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะเราไปดูพลุโน2
ครับผม
มาพลุ number 2 มาดูกันดีกว่าอันนี้คุณครีเอทีฟครับพลุนี้มีชื่อว่าอะไรขอชื่อแบบครีเอทีฟหน่อยสิ
เมื่อกี้มันอลังการไม่พอ นี่คือพลุ
อลังการ
อะไรเงียบกริบไม่ได้มาเล่นเลย
อะไรมันดังเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อลังการ
พูดดังกว่านี้อีกรอดูพูดดี
มาพลุนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
80,000ครับ
80,000 บาทนะครับผมแค่10 วิเท่านั้น
วิ
กดเลยกดเลย
รอโดนมาก่อน เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
กด
ผู้อลังการมีหิ่งห้อยด้วย ผู้แม่งมีหิ่งห้อย
อันนี้ 80,000 นะสั้นแต่สวยเดี๋ยวเราจะไปที่พลุอันสุดท้ายของเราละพลุโนหนึ่งนะผมไปดูกัน
ผมเมื่อกี้
ตอนนี้เรามาพลุ number one ของเรานะครับผมเรายังเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูตอนนี้เราจะไล่ทำการเขาเรียกว่าอะไร
จุดธูปบูชายัญ
ต้องปักรอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนเรากำลังแบบทำพิธีอะไรเลยว่ะแบงค์
เหมือนกำลังทำพิธี
อาลีลมโมโซ
SPDX Free Fire มันข้ามปีบอกเลยว่าพลุอันสุดท้ายกินใจผมมากผมจะให้เพื่อนๆเป็นคนกดเพราะเราอยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะ
ยอด
มาพร้อม
แบงค์นับนะ
3
3 2 1 กด
โอ้โห
ว้าว
โอ้
SPD โนหนึ่ง
ซึ้งว่ะซึ้งร้องไห้
ใกล้แล้ว
เฮ้ยใกล้แล้ว
อีกนิดนึง
0 0 8
ว้าว
โอ้ย
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ 8 ล้าน sub นะสำหรับวันสิ้นปี นี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ SPD ในปีนี้นะครับผม ปีนี้ผมได้ 8 ล้าน sub ไม่รู้ปีหน้าได้เท่าไหร่ ขอ 20 ล้านตามฝันของ SPD นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง SPD No 1 ด้วย แล้วก็อยากจะฝากนะให้ทุกคนไปเล่นเกม Free Fire นะครับ ช่วงนี้เขามีกิจกรรม Free Fire มันข้ามปีนะครับ เฉพาะเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะ แล้วก็มีกิจกรรมคริสต์มาสด้วยเขาแจกของรางวัลเพียบบอกเลย กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมจนถึง 1 มกรานะครับผม ดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS นะครับสำหรับ Free Fire บอกเลยว่าเกมเอาตัวรอดอันดับหนึ่งขอบคุณ Free Fire ด้วยสำหรับวันนี้นะ ไปแล้วครับลาไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอกันปีหน้า สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่
ก็ใจเกิน
ไปละ เราจะมานั่งเล่น Free Fire กันหน่อยแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นี่แล้วโดดเกาะสวรรค์แบบ 4 คนนะผม มาพร้อมโดด
สู้ๆเพื่อน
Let's go
เฮ้ยแบงค์ตัวมึงเท่ว่ะ
แน่นอนชุดบูย่าทั้งเซต
วิ่งดิโอ้ย
มึงเจอเลยเจอเลย
ยิง
กระโดดกระโดด
แบงค์ว่าเข้าบ้านดีกว่า
วิ่งเข้าวงเลยเร็วเร็วเร็วโอ้ยนี่ปาดหัว
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ด
ต้นไม้หลังต้นไม้
ไม้
อยู่ตรงไหนกันวะ
ยิง
หลังต้นไม้เพื่อนหลังต้นไม้
ปาดแตกแล้ว
สุดสุดจัดสุดไม่ไหววงบี
วงสุดท้ายวงสุดท้ายแล้วยิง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 เฮ้ย Booyah